สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
เข้าสู่ช่วงเวลาของเล่าข่าวข้นภาคแรกเวลาประมาณทุ่มครึ่งนะครับภาพที่ท่านเห็นจากข่าวเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นข่าวต่างประเทศเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับวันนี้มีข่าวเกี่ยวกับคนจีนความจริงระยะหลังเนี่ยก็มีข่าวจากเกี่ยวกับคนจีนประเทศจีนนะครับ ทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นข่าวที่เกิดขึ้นในบ้านเราหรือว่าข่าวเกิดขึ้นในประเทศจีนนะวันนี้ก็มีเริ่มจากเมื่อหลายวันก่อนที่มีข่าวว่านักท่องเที่ยวชาวจีนถูกกลุ่มชายฉกรรจ์อ้างตัวเป็นตำรวจขับรถปาดหน้าบริเวณด่านเก็บเงินบนถนนมอเตอร์เวย์นะครับทางหลวงหมายเลข7นะครับฝั่งขาเข้าพัทยาอยู่ที่หนองปรือบางละมุงชลบุรีแล้วก็อุ้มไปรีดเงิน 700,000 บาทจนเป็นข่าวโด่งดังเกลียวกราวโดยเฉพาะในโลกโซเชียลนะครับความคืบหน้าเรื่องนี้ในวันนี้ท่านพลตำรวจตรีธีรชัยชำนาญหมอนะครับท่าน ผู้บังคับการสอบสวนภาค 2พร้อมชุดสืบสวนภาค 2นะครับแล้วก็ชุดสืบสวนสภ.เมืองพัทยาก็ร่วมกันสืบสวนติดตามนะหาตัวผู้เสียหายชาวจีนนะครับคืออยากจะรู้ว่า กลุ่มนี้เป็นตำรวจจริงไหมไปรีดเงินเขาก็ต้องหาตัวผู้เสียหายก่อน ทันทีที่คลิปนี้เผยแพร่ไปแปลกมากผู้เสียหายชาวจีนซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยเอ๊ะทำไมไม่มาปรากฏตัว ทำไมจึงแบบ หาไม่เจอ
ครับ
นะครับก็ปรากฏว่านะครับนักท่องเที่ยวสองคนนี้นะครับ หลบตัวเก็บตัวเพราะกลัวความผิดเขาหลบหนีเข้าเมืองไทยแบบผิดกฎหมายครับอ้าวทำไมต้องเข้ามาเมืองไทยแบบผิดกฎหมายเขาหนีหมายจับความผิดมาจากประเทศเขา
อ๋อหนีคือคนถูกรีดหนีมา
ใช่
มีคดีติดตัว
ใช่สองคนนะฮะ นายจินกับนายเฉินนะครับ ปรากฏว่าเขาทำความผิดอะไรที่เมืองจีนเล่นการพนัน
อืม
เล่นการพนันแค่นี้มึงต้องหนี <laughs> ออกมาจาก ประเทศตัวเอง แล้วหลบหลบซ่อนๆอยู่ในบ้านเราท่านผู้ชมฮะนี่ฮะเขาหนีออกมาจากเมืองจีนเมื่อต้นเดือนธันวาคม ปีที่แล้วท่านผู้ชมตั้งแต่ปี66นะฮะไปประเทศลาวก่อนหลังจากนั้นก็ค่อยหลบหนีจากลาวอีกทีหนึ่งมาประเทศไทยนะฮะข้ามแม่น้ำโขงมาที่เชียงราย มีคนไปรับที่บริเวณริมแม่น้ำโขง นะฮะไปส่งที่สนามบินเชียงรายแล้วก็ต่อมาก็มีคนมารับที่สนามบินเชียงรายมุ่งหน้ามาที่พัทยาก่อนถูกตำรวจจับกุมก่อนถูกตำรวจในแก๊งนั้นนะฮะปาดหน้าแล้วก็เรียกเงินนะ700,000ตำรวจก็ ก่อนอื่นก็ควบคุมตัวชาวจีน2คนนี้ก่อนนะฮะส่งดำเนินคดีในข้อหาหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเสร็จแล้วก็อายัดตัวเพื่อที่จะมาสอบปากคำที่สภ.หนองปลือเรื่องนี้ละ เรื่องที่ถูกกลุ่มชายฉกรรจ์อ้างตัวเป็นตำรวจรีดเงินจริงไม่จริงอย่างไรนะครับตำรวจมีการสอบปากคำเรื่องนี้หลายชั่วโมงนะครับแล้วก็ยังไม่ได้มีการออกมาเปิดเผยข้อมูลแต่มีกระแสข่าวว่าตำรวจพอสอบนายจินกับนายเฉินแล้วมีการออกหมายจับตำรวจและกลุ่มพลเรือนทั้งหมด5คนนะครับหนึ่งในนั้นเป็นตำรวจจริง10ตำรวจเอกธิติวัฒน์รุจิวงศ์ประจำสังกัดนะครับ ภาค 2ปัจจุบันนี้ไปช่วยราชการที่อื่น ตามหมายจับศาลจังหวัดพัทยาพอมีหมายจับ10ตำรวจเอกธิติวัฒน์แล้วตำรวจก็ไปจับ10ตำรวจเอกธิติวัฒน์ได้จริง ยืนอยู่หน้านะครับหน้า กองบังคับการ สืบสวนภาค 2นะครับ อยู่ที่ตำบลบางปลาสร้อยอำเภอเมืองชลบุรีเบื้องต้นเจ้าตัวปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับจากนั้นก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.หนองปลือดำเนินคดีตามกฎหมายและยังมีหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มอีก1คนเป็นตำรวจเหมือนกันท่านผู้ชมฮะร้อยตำรวจตรีฮะ ท่านแรกเนี่ยนะ10ตำรวจเอกธิติวัฒน์อีกคนหนึ่งร้อยตำรวจตรีนะครับอีก1นาย นี่ทั้งหมดตามรายงานข่าวบอกมี5คนนะ
อืมอืม
ที่เป็นกลุ่มชายฉกรรจ์อ้างตัวเป็นตำรวจไปรีดเงินนักท่องเที่ยวชาวจีน 700,000 บาท เป็นตำรวจจริงๆท่านผู้ชมฮะ เป็นตำรวจจริงๆก็อยากจะรู้นักว่า10ตำรวจเอกธิติวัฒน์ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแต่มันมีคลิปอยู่อะ แล้วมันใช่คุณไหม
อืม
มันใช่คุณไหมถ้ามันใช่คุณตามคลิปจริงๆเนี่ย
ครับ
คุณ จะสู้คดีไหวเลยฮะ นี่ท่านผู้ชมฮะ เรื่องนี้มัน ก็มีด้วยประการฉนี้ ไปรีดทรัพย์นักท่องเที่ยวคนจีนที่หนีเข้าเมืองด้วยโอ้โหดูสิฮะ
อืม
ตำรวจเราเนี่ยมันก็ไอ้ที่แย่ก็แย่จริงๆ
รู้ว่าเขาหนีเข้าเมืองอาจจะคิดว่ารีดง่าย
ไม่รู้ว่ารู้หรือเปล่านะ
ไม่มีเรื่อง ผมว่าอาจจะรู้นะ
อาจจะรู้ก็ได้ใช่ไหม
พอรู้ว่าไอ้คนนี้ยังไงมันก็หนีมา รีดมันเนี่ยมันอาจจะไม่มีข่าว
ง่าย ง่าย
ง่าย
ใช่ไหมฮะเป็นไปได้เป็นไปได้ฮะ
แต่เรื่องนี้เนี่ยเจ้าของบริษัทรถเช่าเนี่ยเขาไปร้องเรียน
อืม อืม
ใช่ไหมล่ะเขาไปร้องเรียน
อืม นี่เห็นไหมฮะ
นี่นะ ถ้าจะว่าเรื่องของชาวจีนก็ปรากฏว่าตามต่อนะฮะเรื่องของป้ายที่ติดอยู่ตรงแถวถนนรัชดาภิเษกนะครับวันนี้เจ้าหน้าที่ก็ลงไปตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติม ก็มีการเชิญตัวผู้หญิงคนหนึ่งเป็นชาวจีนนะฮะชื่อนางสาวนาสูเชิญตัวมาจากคอนโดแถวห้วยขวางมาสอบปากคำที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหลังจากสืบสวนพบว่าเป็นผู้ว่าจ้างร้านทำป้ายให้ติด ติดป้ายนี้นะฮะก็ไปเจอกับนางสาวนาสู
อืม
เขาก็บอกว่าตัวเขาเนี่ยรับงานมาจากอีกบริษัทหนึ่งที่ฮ่องกงแล้วก็เอาไลน์ให้ดูนะฮะ ก็ติดต่อรู้จักกันผ่านทางแอปพลิเคชันนะแล้วก็ไลน์ติดต่อกันมาแล้วบริษัทเนี้ย ก็จ้างเขา นะให้ช่วยดำเนินการติดตั้งป้าย ก็ ให้รายเดือนเดือนละ 100,000 บาท150,000 บาทนะครับเป็นค่าดำเนินการค่าจ้างเช่าติดป้ายรายเดือน 150,000 บาทนะ ก็ค่าทำป้ายเนี่ย 60,000 บาท ซึ่งตัวเธอเนี่ยรับค่าจ้างเป็นตัวประสานงานป้ายละ500 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 17,000 บาท แล้วถามว่าบริษัทอะไรที่จ้างเธอมาเขาบอกไม่รู้เหมือนกันว่าบริษัทอะไรแต่คุยกันทางไลน์แต่ว่าภาพในไลน์เนี่ย
อืม
ก็คือภาพของผู้ชายที่อยู่ในคัทเอาท์นั่นแหละ ในป้ายนั่นแหละ
อ๋อ
ที่คุยกันในไลน์
เออเออ
นี่นะฮะ ก็ ข้อหาเบื้องต้นสำหรับผู้หญิงคนนี้ก็คือเป็นบุคคลต่างด้าวทำงานโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต หลังจากนี้ชุดสืบสวนนครบาลและก็สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็ขยายผลเร่งรัดหาตัวผู้ว่าจ้างต่อไปนะครับนี่นะฮะแต่เขาบอกคนที่ว่าจ้างเขาเนี่ยอยู่ต่างประเทศ
อืม อืม
ส่งไลน์คุยกันนะอันนี้มุมหนึ่งของทางตำรวจมุมของสำนักงานเขตห้วยขวางวันนี้ผอ.สำนักงานเขตคุณไพฑูรย์งามมุกนะฮะลงพื้นที่ตรวจสอบนะครับ
ต้องนะครับเคารพกฎหมายไทย
แล้วก็บอกนะครับว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าป้ายนี้เข้าข่ายผิดตามพรบควบคุมอาคารพรบรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยนี่นะฮะซึ่งต้องแสดงข้อความและภาพที่ไม่ขัดกับความเรียบร้อยของบ้านเมือง นี่นะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องการเสียภาษีป้ายทางเขตก็จะดำเนินการเรียกเก็บภาษีการคำนวณภาษีป้ายเนี่ยนะเขาจะคำนวณป้ายละ50 บาทต่อเซนติเมตรป้ายนี้เนี่ยคำนวณออกมาแล้วต้องเป็นค่าเช่าติดตั้งป้ายเนี่ย 160,000 บาท
โอ้โห
ต่อปี
ต่อปีอ่า
แต่ว่าเขาคิดรายครึ่งปีอันนี้ติดไป2วันติดไป2วันก็ต้องเสียครึ่งปีอยู่ดีก็คือ 84,000 บาท
อื
นี่นะฮะ
ม
84,000 บาท ครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็หลังจากนี้ทางเขตก็จะตรวจสอบ อาคารแห่งนี้ที่มีการลักลอบติดตั้งป้ายว่าโครงสร้างแข็งแรงหรือไม่แล้วก็จะตรวจสอบป้ายลักษณะนี้ในพื้นที่ก็มีอยู่ประมาณ153 ป้ายว่าเข้าข่ายการทำความผิดแบบนี้หรือไม่นะครับ
คนที่มาติดตั้งนะ อันนี้ก็คือหนึ่งก็คือ เราไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเราร่วมกับสน.ห้วยขวางนะครับแล้วก็สน.สุทธิสารนะครับแล้วสน.พื้นที่เนื่องจากของเราเนี่ยมีผู้ประกอบการนะครับ ต่างประเทศเยอะนะครับเพราะนะครับสืบเนื่องมาตั้งแต่เรื่องจีนเทานะครับเรากวดขันเต็มที่นะครับทุกอย่างเนี่ยต้องอยู่บนโต๊ะ นะครับเสียภาษีถูกต้องมีใบอนุญาตนะครับไม่มีศูนย์เหรียญนะครับเพราะว่าท่านทำมาหากินในประเทศไทยแล้วก็ต้องนะครับเคารพกฎหมายไทยผมก็ลองฝาก ไปผู้ประกอบการนะครับที่เป็นชาวต่างชาตินะผมไม่ใช่ว่าเน้นย้ำเฉพาะชาวจีน นะครับทำอะไรก็ตามต้องเคารพนะกฎหมายไทยนะครับ มีหลายอย่างว่าทำไมเราเข้มงวด นะครับอันนี้คือนี่คือประเทศไทย นะครับซึ่งจะมีความแตกต่างจากประเทศอื่นนะฮะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ อะไรก็ตามนะครับ ขอให้เคารพนะครับก็คือกฎหมายนะครับและความศักดิ์ศรีของประเทศไทยนะอันนี้ต้องกล่าวย้ำ นะก็มีผู้ประกอบการหลายท่านพยายามจะเลี่ยง นะครับเลี่ยงใช้วิธีการทุกรูปแบบนะครับอันนี้สำนักงานเขตห้วยขวางกับพื้นที่เราเจอ
นี่นะฉะนั้นเนี่ยความคืบหน้าเรื่องป้ายนี้วันนี้ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่า คืบหน้าด้านหนึ่งด้านคดีก็ไปรวบตัวหญิงสาวชาวจีนที่ชื่อนาซูได้ที่แถวย่านห้วยขวางคนนี้รับงานมาจากบริษัทแห่งหนึ่งที่อยู่ต่างประเทศเขาบอกอยู่ฮ่องกงคุยกันผ่านทางไลน์ผู้หญิงคนนี้โดนจับตัวไปแล้วนะฮะ
เออ
สองก็คือบริษัทที่ เจ้าของอาคารที่ให้ติดตั้งป้ายก็จะต้องเสียค่าปรับเป็นเงิน 5,000 บาทผิดตามพรบควบคุมอาคาร
อืม
3. บริษัทเจ้าของป้าย บริษัทเจ้าของป้ายต้องมาเสียภาษี
อ่า
ก็เป็นอย่างที่ผอ.เขตบอกประมาณ 84,000 บาทภายใน 15 วันก็ 3 ส่วนหลักๆนี้โดนไปแล้วนะฮะ
โอ้โห เห็นไหม
แล้วก็วันนี้ทางรัฐมนตรีมหาดไทยคุณอนุทินโอ้โห วันนี้บอกว่าคือยังไงก็ผิดนะฮะ ยังไงก็ผิดแล้วก็สั่งให้กรมการปกครองประสานกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติตรวจสอบแล้วก็ขยายผลว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีทุนจีนสีเทาอยู่เบื้องหลังไหม
อืม
ลองฟังครับ
เราก็สั่งไปปลดเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวทาง ผมได้สั่งการกรมการปกครองแล้วเดี๋ยวก็ไปแสวงความร่วมมือเดี๋ยวนี้เราต้องทำงานร่วมมือกันเหมือนยาเสพติดยาบ้าเหมือนอาวุธ เดี๋ยวก็ไป ประสานกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่า ไม่ใช่เฉพาะเรื่องป้ายนะครับ ไอ้ป้ายเนี่ย จะมาบอกว่ามันไม่ผิดกฎหมายมันไม่ใช่คุณมาประกาศว่าขายพาสปอร์ตไม่ว่าจะเป็นขายพาสปอร์ตประเทศอะไรมันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วประเทศไทยต่อให้ไม่ได้ขายพาสปอร์ตไทย จะมาบอกขายพาสปอร์ตประเทศ ฮาลาบูบูอะไรเงี้ย แล้วบอกว่าไม่ผิดเพราะไม่ใช่พาสปอร์ตไทยไม่ใช่ประเทศไทยไม่สามารถที่ไปสนับสนุนการกระทำผิดใดๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะขยายผลไปด้วยว่าเนี่ยมันมีสีเทาอยู่หรือเปล่าเข้าข่ายผู้มีอิทธิพลผู้มาใช้ประเทศไทยเป็นฐานในการกระทำผิดกฎหมายหรือเปล่าอันนี้เราก็จะเร่งที่จะเข้าไปปราบปราม ใช้ความเป็นเจ้าพนักงานนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องบอกไอ้ตรงนี้กทม. กรมการปกครองมีอำนาจหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า เจ้าพนักงานถ้าเจอความผิดซึ่งหน้านะครับสามารถที่จะ ดำเนินการ จับกลุ่มแล้วก็ใช้กฎหมายได้บังคับใช้กฎหมายได้ครับก็มันเกินไปถึงปลดมาเลยไม่ต้องสนใจหน้าอินหน้าผมเลยไง ตื่นมาเห็นปุ๊บ ก็โทรบอกอธิบดีกรมการปกครอง ท่านก็บอกท่านส่งก่อนผมโทรมาท่านสั่งคนไปปลดแล้ว แต่ก็โชคดีต้องขอบคุณเจ้าของป้ายให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเรื่องการสอบสวนมันก็ ว่ากันไป นะครับ แต่เอาเป็นว่าถ้าทำผิดกฎหมายในประเทศไทยเนี่ยเราไม่ยอม เราไม่ได้รังเกียจ คนต่างชาติที่เข้ามาในประเทศไทยแต่เรารังเกียจคนต่างชาติที่เข้ามาในประเทศไทยแล้วทำผิดกฎหมายในประเทศเรา สำหรับตัวผมเองนี่ถือเป็นการ ย่ำยี นะเพราะ เราก็ไปจัดการคนที่มันทำผิด แล้วก็ไล่มันออกไปจากประเทศนี้ก็แค่นั้นเอง นะครับแต่คนที่ทำถูกต้องเป็นนักท่องเที่ยวเป็นนักธุรกิจเป็นอะไรเราต้องอำนวยความสะดวกทุกอย่างให้เขาได้มีความมั่นใจว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นที่ที่ เขาปลอดภัยนะครับเขามาลงทุนเขาได้รับความเป็นธรรมเป็นที่ที่เขาสามารถขยายตัวทางเศรษฐกิจได้
อันนี้ก็ชัดเจนฮะคือ
ใช่
เราไม่ได้รังเกียจชาวต่างชาติเรายินดีต้อนรับทุกคนแหละแต่ว่า
อืม อืม
เข้ามาแล้วต้องไม่ทำผิดกฎหมาย
ใช่ ไม่ใช่ทำอะไรก็ได้ตามอำเภอใจไม่รู้ว่าเขารู้ไหมว่าไอ้ขึ้นป้ายแบบเนี้ยมันไม่ได้ เขารู้ไหมว่าบ้านเมืองเรา
อืม
สำนักงานตำรวจแห่งชาติว่า
มีภาษีป้าย
อืมอืม
ใช่ไหม
ไม่ใช่เฉพาะเรื่องป้าย
เขารู้ไหมว่าทำแบบนี้มันไม่ถูก
นะครับ ไอ้ป้ายเนี่ย
อืม
จะมาบอกว่ามันไม่ผิดกฎหมายไม่ใช่คุณมาประกาศว่า
อันนี้ต้อง ลองดู
ต้องลองดู
ขายพาสปอร์ต
และท่านอนุทินบอกเลยท่านรัฐมนตรีมหาดไทยบอกเลยนะครับว่ายังไงก็ตามแต่โพสต์ขายพาสปอร์ตและขึ้นป้ายแบบเนี้ยยังไงมันก็ผิดกฎหมาย
ประเทศอะไรมันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วประเทศไทยต่อให้ไม่ได้ขายพาสปอร์ตไทย ขายพาสปอร์ตประเทศ
เออใช่
นะฮะ จะมาบอกว่า
ลาบูอะไรเงี้ย
ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับไทยไม่ได้ซื้อขายพาสปอร์ตไทยก็ทำได้
แล้วบอกว่าไม่ผิดเพราะไม่ใช่พาสปอร์ตไทยไม่ใช่ประเทศไทยไม่สามารถที่จะไป
เหมือนอย่างท่านรอง เมื่อวานเนี้ย
สนับสนุนการกระทำผิดใดๆ
<laughs>
แล้วตกลงท่านรองคนนั้นเป็นยังไงบ้าง
เราก็จะขยาย
นะ
ไม่รู้เลยฮะ
ไปเรื่อยๆว่า
เป็นคนเดียวเลยนะ
สีเทาอยู่
ที่บอกว่าทำได้นะ
ใช่ที่บอกว่าทำได้
ขายที่มีอิทธิพล
ในขณะที่คนอื่นนะขอตรวจสอบข้อมูลเดี๋ยวเช็คก่อนเดี๋ยวดูก่อน
มาใช้ประเทศไทยเป็นฐาน ในการกระทำผิดกฎหมาย
เออ
ใช่ไหมฮะตั้งแต่ท่านนายกท่านอนุทินเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้นะฮะจนกระทั่ง
หรือเปล่า อันนี้เราก็จะ เข้าไป ปราบปราม ใช้ความเป็นเจ้าพนักงาน
อย่างท่านผบ.ตร.ก็บอกนะ
อืม
ก็บอกเดี๋ยวต้องตรวจสอบดูให้แน่ชัด
กรมการปกครองมีอำนาจหรือเปล่า
แต่มีท่านรอง
เจ้าพนักงาน
ตรวจคนเข้าเมืองคนนี้แหละ
ซึ่งหน้านะครับ
บอกว่าทำได้
ไม่ผิดกฎหมาย
ไม่ผิดกฎหมายเพราะอะไรฮะเพราะมันไม่มีอะไรเกี่ยวกับไทย ก็ไม่ได้ซื้อขายพาสปอร์ตไทยเอาทำได้เลยเห็นไหมฮะ คนนั้นอะอยู่ดีกินดีไหมฮะ สบายดีไหมฮะวันนี้เนี่ยพอวันเดียวเท่านั้นเนี่ยทุกอย่างชัดเจน
ใช่
ว่าทำไม่ได้
ทำไม่ได้
ว่าทำไม่ได้ใช่ไหมฮะ นี่
นี่นะฮะแล้วก็ยังไม่หมดท่านผู้ชมฮะ ปรากฏว่ามีคนไปเจอป้ายทำนองนี้ก็คือเป็นภาษาจีนทั้งหมดเนี่ย อีกนะฮะ ในเพจ Let's Go เนี่ยเขาเอาป้ายมาให้ดูป้ายภาษาจีนในโรงงานนิคมอุตสาหกรรมโรจนะที่ปราจีนบุรีเป็นภาษาจีนทั้งหมดแล้วก็มีผู้หญิงถือพาสปอร์ตต่างประเทศนะฮะใส่เสื้อสีเขียวพอเอา Google Lens ไปส่องดูนะครับ ก็ที่ป้ายนี้นั่นนะครับ เขามีข้อความประมาณว่า เป็นป้ายประกาศจัดหาแรงงานต่างด้าว จัดหาแรงงานต่างด้าวไปทำงานในโรงงานโดยว่าจ้างแรงงานต่างด้าวจาก4ประเทศก็คือเมียนมากัมพูชาลาวแล้วก็เวียดนาม
รับสมัครคน
อำนวยความสะดวกนะฮะรวดเร็วส่งโดยไทยผ่านการรับรองมาตรฐานการจัดคุณภาพ ISO 9001 14001 อะไรของเขาเนี่ยก็ว่าไปเห็นไหมป้ายรับสมัครแรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานในโรงงานในประเทศไทย โอ้โหแสดงว่านี่กะแบบ ไม่ได้รับคนไทยเลยนะเนี่ย
ใช่
เพราะถ้ารับคนไทยมันต้องมีข้อความเป็นภาษาไทย แต่นี่ไม่มีเลยเดี๋ยวเขามีแบบฉบับเวอร์ชั่นแปลให้ดูด้วย
เดี๋ยวเอาขึ้นมานะฮะ เขาเข้า Google น่ะไอ้เขาเข้าไอ้ Translate น่ะ
ใช่เดี๋ยวเอา Google Lens ไปส่องมันก็ขึ้นมาละ
ใช่ ข้อความเนี่ยเขาจะบอกว่า ทางฝ่ายบุคคลนะฮะ ประมาณว่าเนี่ยฮะข้างล่าง ขึ้นมาเต็มๆเลยฮะ ฝ่ายบุคคลเหมือนกับบริษัทอันดับหนึ่งของไทยอ่ะ จะรับจ้างแรงงาน ต่างด้าว4ประเทศ อยากได้คนเมียนมากัมพูชาลาวและเวียดนาม นะฮะเห็นไหม มีประสบการณ์ทำงานมากกว่า18 ปีนะข้างล่าง
โอ้โห มีประสบการณ์
อันนี้ไม่รู้ผิดถูกยังไงนะเขาส่งกันทางโลกออนไลน์นะหลังจากเข้าทรานสเลทแล้วอ่ะ
คำว่า
ผ่านการรับรองมาตรฐานการจัดการคุณภาพ ISO 9001 อันนี้คงหมายถึงบริษัท
ครับ
นะฮะ
คงหมายถึงบริษัทนะที่อยู่มายาวนาน18 ปีเนี่ย
อย่างนั้นไหมฮะ
อาจจะหมายถึงบริษัทไหม
ใช่ใช่ใช่ มีประสบการณ์ทำงานมาแล้วมากกว่า18 ปีบริษัท แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์นะฮะข้างล่าง นี่
นี่
<laughs>
แล้วก็ในข่าวบอกว่าป้ายทำนองนี้เนี่ยมีอยู่หลายป้ายที่ปราจีนบุรีนะบางป้ายก็ล้มระเนระนาดไปแล้วประมาณว่าน่าจะติดมานานแล้ว แล้วก็ไปเจอป้ายในทำนองนี้แถวบ่อวินปิ่นทองปลวกแดงนิคมอุตสาหกรรมอื่นๆด้วยนะ
แต่ว่าป้ายนี้เนี่ยมันคนละอย่างกับ ป้ายที่ห้วยขวาง
ใช่
อันนี้เขาเป็นป้ายรับสมัครแรงงานต่างด้าว
นี่รับสมัครงาน
รับสมัครงานและเขาระบุชัดเจนนะฮะว่าเขาต้องการแรงงานจากเมียนมาจากลาวจากกัมพูชาจากเวียดนามนะฮะอันนี้ก็สะท้อนว่า ทำไมเขาไม่เอาคนไทย
อ่า
มันอยู่ที่งานด้วยแหละ
อืม
งานบางประเภทเนี่ยคนไทยก็ไม่ทำ
อืมอืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
คนไทยก็ไม่ทำเขาก็เลยพุ่งตรงไปที่แรงงานต่างด้าวเลยหรือว่าเขารู้ก็ไม่ทราบว่ามีแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาอยู่ในบ้านเราเยอะและยังว่างงาน
อืม อืม
ก็สนใจก็ทักมา
อ่า
แรงงานต่างด้าวที่เขารับเนี่ยนะ4ชาติเนี่ยก็ ค่าแรงเนี่ยถูกกว่าไทยนะฮะ ค่าแรงถูกกว่าไทย แล้วก็เขาก็เลยพุ่งตรงไปรับจ้างพวกนี้รับสมัครคนพวกนี้
อืม อืม
คือบางงานเนี่ยคนไทยก็ไม่ทำเราก็ต้องยอมรับนะฮะ
เออ
คนไทยไม่ทำ
ครับ
เดี๋ยวนี้จะหาแม่บ้านเนี่ยใช่ไหมคุณธีระจะหาคนใช้อ่ะ จะหาคนใช้จะเลือกแบบสมัยก่อนน่ะสมัยเมื่อหลายสิบปีก่อนโทษนะแบบเอา แรงงานจากต่างจังหวัด
เออ
มาจากภาคอีสานมาจากภาคเหนือมาเป็นแม่บ้านมาเป็นคนรับใช้ที่บ้านเรามันสมัยก่อนไม่มีแล้ว
อืมอืม เป็นต่างด้าวหมดแล้ว
เป็นต่างด้าวหมดแล้วต่างด้าวยังหายากเลย
อืม
จริงๆ
<laughs>
แล้วก็เมื่อหลายปีก่อนเนี่ยก็จะมีอะไรเมียนมานี่เยอะเลยตอนหลังเนี่ยหาเมียนมาก็ยากนะ
เมียนมา เออเออ
หาเมียนมาก็ยากนะฮะ
ตอนหลังชัก มีพวกกัมพูชาเวียดนามใช่ไหม
ลาวใช่
เออเออ
นะ นี่เข้ามาเห็นไหมก็คือแรงงานไทยเขาก็ไม่ทำ แรงงานไทยก็เข้าไปไม่ได้เข้าไปทำงานในโรงงานแล้วบางทีก็โทษนะเข้าไปทำงานในร้านเซเว่นอย่างเงี้ย
อืมอืม
เขาไม่ต้องอยู่ต่างจังหวัดแล้วเขาไม่ต้องเข้ากรุงเทพแล้วไงเขาอยู่ที่บ้านเขาก็ทำงานได้
อ๋อใช่ ใช่ท้องถิ่นเขา
ใช่ไหม ไม่ใช่เรื่องน่าอาย
อืมอืม
ใช่ไหมไม่ใช่เรื่องน่าอายคือคนไทยในต่างจังหวัดเดี๋ยวนี้ก็ไม่มาเป็นคนรับใช้แล้ว
อืม
ใช่ไหมฮะ ก็ไปเป็นพนักงานแคชเชียร์เป็นพนักงานอยู่ตามห้างสรรพสินค้าก็ได้
อืม
ก็เลยมีประเภทงานอีกประเภทหนึ่งที่ เปิดเอาไว้สำหรับแรงงานต่างด้าวท่านผู้ชมฮะ
เออ
คนจีนนะฮะวันนี้มีข่าว ข่าวต่างประเทศอยู่ข่าวหนึ่งให้เห็นว่า อาชีพในยุคปัจจุบันนี้นะท่านผู้ชมฮะเมื่อ2 วันก่อนที่เราให้ดู นักศึกษาจีน จบใหม่ๆ
ครับ
และสมัครงานก็ไม่ได้ที่สุดแล้วก็ใช้ทุกวิถีทางไปสกรีนเรซูเม่ลงบนเสื้อ
อ๋อด้านหลังอะนะ
ด้านหลัง แล้วก็ออกไปอยู่ริมถนน
มี QR code ด้วยนะ
มี QR code นะฮะแล้วก็ไปอยู่ริมถนน ไปหางานทางมือถือและด้านหลังก็โชว์ไป
โชว์ไป
เรซูเม่เขาวันนี้มีข่าวนะฮะเว็บไซต์ South China Morning Post เขารายงานว่ามีอินฟลูเอนเซอร์ที่ชื่อว่าถัวถัวนะฮะเขาโพสต์คลิปวิดีโอที่เธอรับอาชีพนะฮะเธอเป็นนักเรียนเป็นนักศึกษาอยู่นะฮะ ไปทำงานเป็นคนป่า ในสถานที่ท่องเที่ยว
อืม
ในจุดชมวิวปิ่นซีกวนซานนะฮะ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังอยู่ในมณฑลเหลียวหนิง อันนี้เป็นนักศึกษาท่านผู้ชม เป็นนักศึกษาทั้งหมด บางคนก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์
อ๋อ
นี่ฮะ เป็นคนตกงาน
เออ
มารับจ้างเป็นคนป่า มารับจ้างเป็นคนป่าทำไมเขาบอกว่าสร้างบรรยากาศ ให้นักท่องเที่ยวเวลาเข้ามาเที่ยวในสวนจุดชมวิวแห่งนี้แล้วเนี่ย ก็ มันดูสมจริงสมจัง
อืม
ว่าบ้านเมือง นี้ในสมัยโบราณก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
มีคนป่าแบบนี้
มีคนป่านะฮะ และมีนักท่องเที่ยวบางคนอาจจะเข้าใจไปด้วยซ้ำไปว่า
เป็นคนป่าจริงๆเหรอ
เป็นชนเผ่า
อ๋อ
ก็มีนะ
เออ ก็เหมือนกั
นี่ท่านผู้ชมฮะ
บรับจ้างเป็นนักแสดง
ใช่ใช่ใช
ในสวนสัตว์อะไรพวกนั้นใช่ไหม่
แต่แสดงเป็นคนป่า
แสดงเป็นคนป่า
นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ น้องคนนี้นะฮะ
ท่าทางหน้าตาดีนะเนี่ย
ใช่โอ้นี่คุณธนาตา
อ่ะ
ขนาดนี้เขาเอาถ่านเทินมายังรู้อีกว่าหน้าตาดีคุณนี่มันจริงๆนะฮะค่าจ้างนะท่านผู้ชมฮะวันหนึ่งได้200หยวนฮะ ประมาณ 1,000 บาท
ครับ
200หยวนนะท่านผู้ชมฮะ 1,000 บาท เขาก็โพสต์ลงใน คลิปของเขาว่ามีความสุขเกินไปแล้ว <laughs> เล่นเป็นคนป่า นี่นักศึกษาคนหนึ่งที่ได้ทำงานเช่นเดียวกันกับถัวถัวก็บอกว่าการได้ปลดปล่อยความเป็นตัวเองออกมาภายใต้หน้ากากของการแสดงเป็นคนป่าได้วิ่งตะโกนโดยไม่ต้องสนใจใครนี่อาจเป็นงานพาร์ทไทม์ที่สนุกที่สุดในชีวิต
อืมอืม
เป็นยังไงนะฮะ
อืม
เจ้าหน้าที่ซึ่งไม่เปิดเผยชื่อนะบอกว่าปัจจุบันมีนักแสดงประมาณ20คนที่แสดงเป็นคนป่าเป็นพาร์ทไทม์ทั้งสิ้นเป็นนักศึกษาที่อยู่ในช่วงปิดเทอมฤดูร้อน และพวกเขามาทำงานทุกวันตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมง นะจะได้รับเงินเดือนอยู่ที่ 5,000 หยวนถ้าไม่รับเป็นรายวันนะฮะถ้ารับเป็นรายเดือนเดือนละ 5,000 หยวนประมาณ 25,000 บาทมีอาหารกลางวันให้เสร็จสรรพ นี่ท่านผู้ชมฮะ เล่นเป็นคนป่า จุดชมวิวหลายแห่งในประเทศจีนก็มีการจ้างนักแสดงให้มารับบทเป็นตัวละครต่างๆที่สอดคล้องกับประเพณีตำนานท้องถิ่น ในภูมิภาคนั้นเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวฮะ เป็นยังไงฮะแจ๋วไหมฮะ นี่ น่ารักมากเห็นไหมฮะ
เออเห็นไหม
แล้วก็เป็นนักเรียนนักศึกษาในท้องถิ่นนั่นแหละ
อืมอืม
เขาก็มาหารายได้พิเศษ
อืมอืม
ผมนึกถึง น้องๆชาวกะเหรี่ยงที่โอ๊ะป่อยตลาดโอ๊ะป่อยนะฮะ ตรงสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี นะตลาดโอ๊ะป่อยเนี่ยเป็นตลาดยามเช้าริมแม่น้ำภาชี แล้วก็จะมีน้องๆเด็กกะเหรี่ยงนะตัวเล็กๆทุกเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะมาอยู่ที่ตลาดนี้ มาร้องเพลงแบบกะเหรี่ยง แล้วก็มีเต้นระบำถักเชือก ระบำถักเชือกก็จะถือเชือกแต่ละคนก็จะถือเชือก7-8 คนแล้วก็ ร้องเพลงแล้วก็เดินสลับไปสลับมาเป็นวงกลมแล้วก็จะถักทอเชือกเนี่ยเป็นแท่งเสาขึ้นมาเป็นลายสีธงชาติ
อืม เออ
แล้วก็เด็กอีกกลุ่มหนึ่งก็ เด็กตัวเล็กๆนะประถมนะ
เออ เออเออ
ก็ไปอยู่ตามอุโบสถในวัด
ครับ
คอยต้อนรับนักท่องเที่ยว คอยให้พวงมาลัยคอยให้ธูปให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็พอนักท่องเที่ยวขึ้นไปไหว้ พระในโบสถ์แล้วเด็กพวกนี้ก็จะลงมาเรียงรองเท้านักท่องเที่ยว เรียงรองเท้าให้เป็นระเบียบ
อืม อืมอืม
แล้วก็แล้วแต่นักท่องเที่ยวจะให้เงินรางวัล
คือมาทำเองไม่ได้มีหน่วยงานองค์กรจัดมาให้ทำใช่ไหม
อาจจะเป็น กำนันอาจจะเป็นผู้ใหญ่บ้าน
อาจจะมี แล้วก็แล้วแต่นักท่องเที่ยว
ถูกต้อง
จะให้
ใช่
ไม่ได้ไปเก็บเงินนักท่องเที่ยว
ใช่ เด็กอีกกลุ่มหนึ่งก็จะ เนื่องจากว่าเป็นตลาด แล้วก็มีที่นั่งกินผัดไทยกินส้มตำกินอะไรเนี่ยเด็กกลุ่มหนึ่งก็จะเล่ ถือกระบุงกระจาดแล้วก็คอยเก็บ ถ้วยจานชามที่นักท่องเที่ยวกินไว้แล้วลุกหนีไปเก็บให้เป็นที่เป็นทาง
อืม อ่า
โอ้น่ารักมาก
ตลาดโอ๊ะป่อยเหรอ
ตลาดโอ๊ะป่อย
ต้องไปกี่โมงตลาดนี้ต้องไปกี่โมง
ต้องไป ไม่เกินบ่ายสองอ่ะไม่เกินเที่ยง
ตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงประมาณนี้นะเออเออ
ยังมีอยู่ ใช่ถึงเที่ยง น่ารักมากท่านผู้ชมฮะ แล้วเด็กพวกนี้เป็นเด็กที่มีความสุขมาก
อืม
ทุกเสาร์อาทิตย์เนี่ย เขาไม่ได้อยู่บ้านเล่นมือถือนะก็จะมาร้องเพลงให้นักท่องเที่ยวฟัง
ครับ อืมอืมอืม
แล้วก็เต้นรำไปนะฮะ น่ารักมาก
อ๋อนี่
ผมให้ไป20-50เนี่ยนะโอ้โหตาโตเลย
เหรอ
ยิ่งถ้าเกิด ให้ไป100นะโอ้โห
เออเออ
รู้เลยว่าเด็กแบบ เด็กน่ารักอ่ะ
อืม
เด็กอยู่ในอุโบสถ
อืม
นะพอขึ้นไปไหว้พระลองถอดรองเท้าคุณธีระลองถอดรองเท้าแล้วก็แบบวางแบบไม่เป็นระเบียบ เด็กก็จะมาต้อนรับคุณอยู่ข้างบนแล้วจะรีบวิ่งลงมาจัดรองเท้าคุณ
เหรอ
แล้วก็จะไปนั่งเรียบร้อย
จะมีแบบนี้เสาร์อาทิตย์ใช่ไหม
ใช่
เสาร์อาทิตย์นะฮะที่ราชบุรีนะฮะ
ใช่ฮะ
ตลาดโอ๊ะป่อย
เด็กๆน่ารักเขามีความสุข
เออโอ๊ะป่อยอยู่อำเภอเมืองป่ะ
อยู่อำเภอเมืองสวนพึ่งอำเภอสวนพึ่ง
สวนผึ้งเหรอเออ
อำเภอสวนพึ่ง นี่ท่านผู้ชมฮะนี่ท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมตอนที่พาพวกเราไปถ่ายทำรายการนะฮะ เห็นไหมฮะ ก็เด็กนักเรียนนักศึกษาเนี่ยเวลาปิดเทอมเนี่ยเขาก็มาหารายได้พิเศษ
อืมอืม
ใช่ไหม บ้านเราก็เห็นอยู่ตาม ร้านอาหารเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมเป็นเด็กเสิร์ฟเป็นคน เราก็ต้องเมตตาเขาใช่ไหมทิปได้ก็ทิปให้เขาไป
อืมอืม
เอาละฮะตอนนี้เราไปติดตามข่าวในพระราชสำนักแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยข่าวกันต่อครับ
ครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ